ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆ,ายๆทำาแจงเราให้เบิกบานให้สดชื่นให้ได้กังวลน,นะจ๊ะ แล้วก็ค่อยๆหยุดใจไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือหรือจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ความรู้สึกว่าใจเราอยู่ตรงนั้นหรือไปรับรู้อยู่ที่ตรงนั้นที่เดียวอย่างเบาเบาสบายสบายคลายขนนกที่ค่อยๆล่องลอยแล้วก็ตกไปสัมผัสที่ แผ่นพื้นน้ำเรียบยบใจต้องนุ่มนวนลำมนลำใหม่อย่างนั้นนะจ๊ะตรงนี้เป็นหลักสำคัญทีเดียวแหละถ้าทำเป็นเย่ใจก็จะรวมลงได้อย่างง่ายๆต้องค่อยๆ ละคร,ระคองใจเบาๆโดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับรูปในตาใต่ทำความรู้สึกนิดหนึ่งไว้อยู่ในกลางท้องกลางกายของเราแล้วกนนึกว่าตัวของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของสรรพสัตว์และก็สรรพสิ่งทั้งหลาย ก็นิ่งๆอย่างเดียวนะจ๊ะนิ่งอย่างสบายจะนึกเป็นภาพองค์พระดงแก้วเพื่อให้ช่วยช่วยให้ใจหยุดนิ่งในกลางตัวไปด้วยก็ได้ซึ่งการนึกถึงองค์พระดงแก้วดวงใสๆพวกเพชรพวกพลอยใสๆ ก็ไม่ได้ของยากอะไรให้นึกธรรมดาเหมือนเรานึกถึงดอกบัวดอกกุหลาบของที่เราคุ้นเคยขันล่างหนะ้าแปลงซี่ฟันยาซีฟันหรือของที่เรารักคนที่เรารักเห็นไหมเจ้ามันก็ไม่ใช่ยากอะไรนึก คล้ายๆอย่างนั้นนึกถึงลูกปิงปองผลส้มสมโอถึงโมงนมะพร้าวเห็นไหมจ๊ะนึกเราวยังนึกได้เลยแต่ชัดหรือไม่ชัดนี่กเรื่องหนึ่งเอาว่านึกได้นะมันก็นึกอย่างนั้นนนึกถึงองค์พระหรือดวงแก้วก็ใใช้วิธีนึกธรรมดาอย่างนั้นน่ะ จะเปนเน้นมากเกินไหมจะเปนเน้นนึกอย่างนั้นแหละแต่ให้ต่อเนื่องมันสำคัญตรงนี้ไอ้ที่สำคัญคือมันไม่ต่อเนื่องคือพรรอเรานึกได้แป๊บเดียวมันก็ไปเรื่องอื่นอีกแล้วไปเรื่องที่เราคุ้นทีนี้จะทำอย่างไรจะให้นึกได้ต่อเนื่องก็ต้องนึกบ่อยๆนั่นแหละ ทุกอย่างนะมันอยู่ที่การฝึกฝนการกระทำของเราไม่มีพรมาจากสวรรค์หรอกเทวดาล้านองค์จะให้สินให้พรว่าให้เรานึกได้นึกดวงนึกองค์พระได้ไม่สำเร็จเรกจกถึงแม้ว่าเทวดาจะพร้อมใจกันทั้งสวรรค์อย่างนั้นเราขอให้เรานึกได้เขาก็เด็ดแต่เป็นกองเชีย เหมือนกองเชียร์รอบสนามฟุตบอลเราจะเชียร์ให้เขเตะเข้าโกขแค่ไหนก็แล้วแต่แต่จะเป็นดาวซันโวได้ก็ต้องอาศัยตัวเองฝึกฝนศึกษาเรียนรู้ทำบ่อยๆซ้ำๆภาษาบรีเกขเชคมาพาวิตาพาหุลีกตาแปลว่าต้องบ่อยๆเนืองเนือง านานๆทำทีเนี่ยมันก็นานๆน,น,นึกได้ทีหนึ่งก็ทำทีและนึกต่อเนื่องนานๆมันก็นึกได้นานๆบ่อยๆซึ่งก็เป็นหลักธรรมดาน,นะจ๊ะเพราะฉะนั้นมันอยู่ในวิสัยที่ไม่ง่ายไม่ยากยากพอสู้พอที่เราจะฝึกฝน แล้วก็ง่ายพอที่เราจะเข้าถึงได้ไม่เหลือวิสัยฉะนั้นก็อยู่ที่การฝึกฝนนะลูกนะไอ้กายเราสบายใจเราจะได้สงบแล้วก็ค่อยๆฝึกกันไปนะลูกนะฝึกไปเรื่อยๆอ,อย่าไปท้อเพราะนี่คือกรณียากิจเป็นกิจที่เราต้องทำเป็นงานที่แท้จริง ซึ่งงานอื่นยังไม่ใช่งานจริงแท้มันเป็นงานแค่ทำมาหากินในทรัพย์มาซื้ออาหารหวานกาวปัจจัยสี่ก็มาจะหล่อเลี้ยงสังขารให้ดำรงชีวิตอยู่อยู่ก็เพื่อทำงานที่แท้จริงคือหยุดการนิ่งในละจาเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็วางใจอย่างสาบายสาบาย ต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้นะจ๊ะให้มากให้เห็นคุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อวัตถุประสงค์นี้ให้มากๆมากกไปยังอื่นยังอื่นมันไม่ได้เลือนได้ลาวอะไรแล้วมันก็ซ้ำซ้ำสักๆเหมือนกับที่เราผ่านมาในภพชาติก,ก่อนโน้น เพราะฉะนั้นเนยเราก็ไม่ควรจะเป็นเหมือนคนเดิมทุกครั้งไปควรจะมีอะไรแปลกแตกต่างจากคนเดิมบ้างที่เคยทำเหมือนเหมือนชาวโลกทั่วๆไปนั่นแหละเราควรจะมีความแตกต่างบ้างโดยการมาทำงานดีแท้จริงนี่แหละมาฝึกให้มันหยุดให้มันนิ่งฝึกไปเรื่อยๆ ำใจให้มันสบายสบายสมมติว่าเราอดที่จะกังวลศูนย์กลางกายมากเกินไปไม่ได้คือพยายามอดแล้วมันก็อดไม่ได้มันอดที่จะกดลูกเดตาลงไปดูไม่ได้เหมือนเหมือนเราเสพซะจนติดนะเนี่ยเสพคุ้นคุ้นในการกดลูกเตาเนะี่ยแล้วก็กังวลกับศูนย์กลางกายมากเกินไปอดไม่ได้ก็ให้ทำอย่างนี้ ทำสมมุติว่าศูนย์กลางกายนี่ขยายออกไปนะลูกนะขยายไปสุดขอบ,บขอบฟ้านะ่ะฟ้าที่ครอบเราขยายแล้วเราเหมือนเขาเ้าไปนั่งอยู่ตรงกลางแหละเป็นก้อนเพชรใสๆคือกายเราเนี่ยเหมือนเป็นเพชรใสๆนิ่งเฉยอย่างเดียวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนิ่งๆ ใจมันสบายที่ไหนแล้วก็เอาตรงนั้นเพราะตอนนี้เราขยายศูนย์กลางกายไปแล้วไปสุดขอบฟ้าแล้วหน้าที่เราตอนนี้คืน,นิ่งอย่างเดียวโดยไม่คำนึงว่าจะเห็นอะไรหรือไม่เห็นเห็นไม่เห็นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรทำใจนิ่งเฉยๆทำตรงนี้ให้ได้กันสักก่อน ทำตรงนี้ให้นิ่งอย่างสบายนิ่งนิ่งนุ่มนม,นมละมุนล,ละไมให้ใจไสไซสเฉยอย่างเนี้ยอย่างนี้ไปก่อนมันจะค่อยๆปรับไปสู่ภาวะที่ละเอียดเพิ่มขึ้นคือเราจะไม่ความรู้สึกว่ามันเริ่มโล่ง เริ่มโปรง่งเริ่มเบาสบายตัวขยายบ้างหายไปบ้างหรือหล่นจากที่สูงลงไปบ้างมันวึดลงมามันจะหล่นยังไงก็จะไปฝืนยับยั้งมันนะจ๊ะจะไปตกออกตกใจจะไปฝืนหิ้วกลับมาขึ้นมาใหม่ไม่ต้อง มันอาจจะมีความรู้สึกเสียวๆนิดๆแต่ก็ไม่ถึงกับหวาดเสียวอะมันแค่เสียวนิดๆเหมือนเราขึ้นรถเร็วๆนั่งรถเร็วๆขึ้นสะพานแล้วมันวืดลงไปหรือคล้ายกับว่าเราโดดน้ามาันวืดลงไปหรือคล้ายขึ้นเครื่องแล้วเปิดประตูเครื่องบินแล้ว,วูบกลงมาโดยไม่มีล่มกลางอย่างนั้นะวืด มันก็เสียวบ้างนิดหน่อยเราก็ต้องยอมให้มันเสียวโดยเฉยๆหยุดนิ่งเฉยยเดี๋ยวจะมีรางวัลสำหรับคนที่หยุดนิ่งเฉยเฉยได้ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยเราจะลืมไม่ลงเลยคงไม่ลืมปลื้มไปทุกชาติที่จะเป็นรางวัลให้กับเรา จากการที่หยุดนิ่งเฉยเฉ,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 ฉสยสบายๆต้องทำอย่างนี้นะลูกนะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวใจมันก็จะค่อยๆเบาสบายเริ่มบริสุทธิ์เมื่อเราหยุดคิดเรื่องอะไรต่างๆเราจะไปสู่ภาวะแห่งการไม่คิดซึ่งเราไม่คุ้น แต่ว่าสถานที่นั้นมีจริงเป็นที่ปลอดความคิดปลอดความกังวลปลอดภัยทั้งปวงปลอดเวรปลอดภัยมันเป็นแหล่งที่มีแต่พลังแห่งความบริสุทธิ์ซึ่งจะเป็นต้นกำเนิดของความคิดที่ดีพูด,ดีทำดี มีวิบากที่ดีจะต้องทำอย่างเนี้ให้นิ่งใช้สบายเพราะฉะนั้นถ้าจะนึกถึงดวงก็ดวงใสใสใสสบายองค์พระก็ใสใสใสสบายนี่ถ้าเราจะนึกเป็นภาพนะจ๊ะ แต่ไม่นึกเป็นภาพก็นิ่งนุ่มละมุนละไม,ามาสบายๆทำาย่างนี้นั่งแล้วไม่ปวดหัวไม่ตึงไม่กรงไม่เครียดแล้วหลับเข้าใจได้ค่อยๆไปสัมผัสแหล่งแห่งความสุขที่เกิดจากสมาธิซึ่งแตกต่างจากความสุขทั่วๆไปที่เราเคยเข้าใจว่ามันเป็นความสุข ดูหนังดูละครดูทีวีการละเล่นการเที่ยวเตรได้พูดได้คุยกับคนที่ถูกอกถูกใจรู้ใจได้อ่านหนังสือดีๆอะไรต่างๆเหล่านั้นหรือได้ดูแหวนเพชรดูเพชรดูพลอยอะไรเลานั้นมันก็ปลื้มนิดๆปลื้มเล็กๆแต่นี่ปลื้มใหญ่ปลื้มอลังการเดียวแล้ว ถ้าเราเข้าไปสัมผัสแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ของใจแล้วมันจะมีข้อสังเกตว่าเออใจยิ่งบริสุทธิ์คือสงัดจากกามและอกุศลธรรมบาปทั้งปวงนั้นเพราะก็ว่าใจนี่มันมีคุณภาพมันมีความสุขมันเบิกบ,บานมันแจ่มชื่อ เวลาสงัดจากสิ่งเหล่านั้นนะจ๊ะคือไม่ให้มีสิ่งเหล่านั้นมากวนใจเลยเนี่ยมันจะนิ่งนุ่มเบาสบายเบิกบ้านอยู่คนเดียวก็นั่งยิ้มได้ที่สดใสแล่ความสดใสภายในะมันจะขยายออกมาสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายมันขยายออกมา ทำให้ผิวพรรณนะะพองใสเหมือนดอกไม้ที่สดใสก็แปลว่าน้ำหล่อเลี้ยงข้างในมันดีจึงท,ทำให้ดอกไม้สดใสใบไม้เขียวเฉอุ่มอะไรอย่างนั้นกายมนุษย์ก็คล้ายๆอย่างนั้นแต่ใจมันใสๆสกา,ายมันก็จะใสาตามไปด้วย นีถ่ถสัง,งัดจากสิ่งเหล่านั้นซึ่งมันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนกันไปทุกวันนะลูกนะเราก็ค่อยฝึกไปเราไม่ใช่คนเก่งนะเราจะเอาความเก่งเรามาใช้อย่างนี้ไม่ได้ฝึกแบบนักเรียนอนุบาลน,นะค่อยๆสั่งสมความสังงัดจากกาม จากอากุศลธรรมจากบาปทั้งปวงด้วยการทำใจนิ่งๆอย่างนี้แหละนุ่มละมุนล,ละไมสบายสบายไม่ต้องคิดอะไรเลยเฉยๆสุขอย่างนี้แหละที่มนุษย์ไม่ค่อยเข้าใจเพราะเขาไม่ให้โอกาสตัวเองมาศึกษามาเรียนรู้มาฝึกฝน แต่ว่าไปสนใจเรื่องอื่นที่เขาโหมกระนำโฆษณาประชาสัมพันธ์กันไปอย่างนั้นตามสื่อต่างๆเรามันมีเชื้ออยู่แล้วมันก็มีอายตนะแห่นไปรับสิ่งเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นใจมันก็จะถูกหล่อหลอมให้นึกคิดพูดธรำ ในสิ่งที่เขาอยากจะให้ทำนะอย่างมนุษย์ผู้ผลิตรายการทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้นขึ้นมานะกายอยาบเขาก็เหมือนหุ่นนะเหมือนเราอย่างเงี้ยเขามีความคิดกาพูดและกการกระทำแต่แหล่งที่มาของความคิดของเขาตรงนั้นมันไม่บริสุทธิ์มันกระตุ้นในคิดอยู่เรื่อยๆ มันดำมืดเลยแล้วก็กำลังขับให้คิดพูดทำแล้วก็ให้เพลินไลใ่ให้เพลินกับการนึกคิดเหล่านั้นแลให้เข้าใจผิดว่าเป็นความสุขแถมมีเครื่องล่อเพื่อได้ทรัพย์มาด้วยได้รับการยกย่องชื่นชมสรรเสริญไปด้วยพอเกิดความเข้าใจผิดอย่างนั้นแล้วก็เพลินในสิ่งเหล่านี้มันก็ทําต่อเนื่องกันไป โดยขาดความรับผิดชอบต่อเพื่อนมนุษย์ต่อสังคมว่าสิ่งที่ตัว,ตวคิดตัวพูดตัวทำนั้นมันจะมีผลต่อเพื่อนมนุษย์อย่างไรเราจะขยายไปสู่โลกอย่างไรไม่ได้คำนึงถึงก็จะไปคำนึงถึงเม็ดเงินมงักงการยกย่องการยืน่นชมการสรรเสริญกันไปมงังโลกมันเป็นอย่างนี้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นแหล่งที่มาของความคิดตรงนั้นมันไม่บริสุทธิ์จริงกระตุ้นให้คิดไม่บริสุทธิ์พูดไม่บริสุทธิ์ทำไม่บริสุทธิ์และตัวเองก็ไม่รู้ว่าไม่บริสุทธิ์ด้วยพอมันขยายออกมาสู่การกระทำหยาบๆมันก็ปล่อยไม่บริสุทธิ์พอไปกระทบกับอายตนะของบุคคลอื่นที่มีตามีหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ดูเข้าไปดูใน,ในใจเขา ก็เท่ากับว่าเราเสียบปลักแห่งอกุศลธรรมไปในใจของเพื่อนมนุษย์มันก็เป็นกระตุ้นในคิดให้พูดให้ทำอย่างนั้นวนๆถูกไหมโลกก็เดือดร้อนดิจ้ะเพราะนั้นโลกยังขาดแคลนความรูป้ประสบการณ์ภายในที่ถูกต้องและความเข้าใจชีวิตว่าเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายของชีวิต จึงจำเป็นที่ลูกๆทุกคนผู้มีบุญจะต้องฝึกตนให้เข้าถึงแสงสว่างภายในซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ยให้เข้าถึงดวงธรรมภายในถึงพระรัตนตรัยในตัวจึงกระทั่งเรามีความผาสุกเบิกบานสดชื่นตื่นแล้ว เมื่อเราสว่างโลกก็จะได้สว่างตามไปด้วยเพราะเราก็จะขยายความรู้นี้และประสบการณ์นี้ถ่ายทอดไปยังมวลมนุษยชาติโดยเริ่มต้นจากผู้ที่ไกลชิดก่อนแล้วต่อไปพอเห็นหน้าตาเป็นมนุษย์เราก็จะขยายไปสู่มวลมนุษยชาติการทำอย่างนั้นก็คือการให้ธรรมทานนั่นเอง การให้ความรู้อันบริสุทธิ์ความรู้ที่แท้จริงของชีวิตแก่พื่นมนุษย์เป็นการให้ที่สุดยอดเป็นยอดสุดของการให้ยิ่งกว่การให้เสืออ้อให้ผ้าให้อาหารซึ่งมันอยู่ไม่นานใช้ไปก็ผุพังไปแต่ให้ธรรมทานอยู่นานให้ความรู้นี่มันอยู่นานคำแนะนำที่ดีได้จะอยู่กับตัวเขานาน นานข้ามชาติทีเดียวแหละเพราะว่าเขาได้ไปแล้วก็เอาไปใช้ได้ตลอดชาติชาตินี้ชาติหน้าชาติต่อๆกันไปมีความสุขไปยาวนอนทีเดียวส่วนเสื้อผ้าอาหารมันแป๊บเดียวก็พังแล้วอาหารพรเข้าไปจากอาหารใหม่ก็เป็นอาหารเก่าเสื้อผ้าใหม่ก็เป็นเสื้อผ้าเก่านี่แหละนะลูกนะจึงจำเป็นที่เราจะต้องฝึก ใจของเราให้มันยุดให้มันนิ่งๆให้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเราอย่างถูกหลักวิชาและด้วยกำลังใจสูงส่งที่จะต้องปฏิบัติให้เข้าถึงให้ได้ด้วยกำลังเรียวแรงแห่งความเพียรของเราความตั้งใจดีของเราตั้งใจจริงของเรากับหลักวิชาที่ถูกต้องเนี่ยเึิกไปเรื่อย จากมืดก็จะมาสว่างจากนั่งแล้วทึบๆอึดอัดก็จะมาโลง่งมาโปรง่งมาเบามาสบายมาขยายออกไปเนี่ยอยู่ที่หยุดกันนิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะเพราะนั้นหลักของชีวิตที่มีแต่หยุดกันนิ่งเท่านั้นแหละหยุดกันนิ่งแล้วเนี่ยความสว่างมันจึงจะเกิด เป็นแสงแห่งความบริสุทธิ์นมันเกิดถ้าไม่หยุดไม่นิ่งอ่ะมันมืดพอมันมืดมันก็ไม่รู้สิไม่รู้เรื่องราวชีวิตของเราจริงยังเป็นความลับสำหรับเราเราก็เป็นข้อสงสัยทำให้เกิดความคลางแคลงใจในเรื่องการเป็นไหทเกิดในเรื่องกฎแห่งกรรมในเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรต่างๆเหล่านั้น กพรนั้นหยุดนี่แหละสำคัญฝึกเอาไวไ้นะจ๊ะฝึกเอาไว้ให้ดีวางเบาเบาสบายทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่อลูกทุกคนเกิดมาเพื่อที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดประโยชน์ต่อโลกม่ใแ่ว่าแก่มมัวมาทำมาหากินมีครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วก็ตายไปไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะเรามีเป้าหมายไม่ยิ่งกว่าน,นั้นคือมาช่วยสถาปนาสิ่งที่ถูกต้องให้มันมังเกิดขึ้นในโลกนี้ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปอย่างผู้มีชัยชนะไปอย่างผู้ที่มีความปีติเบิกบาน และก็ภาคภูมิใจในการที่ได้ใช้ร่างกายนี้เนี่ยชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อชาวโลกเหมือนอ้อยเนี่ยที่เขาคั้นเอาความหวานเหลือแต่ชานก็เอาทิ้งไปแล้วก็เอาความหวานเป็นบุญเป็นบรารมีของเราติดตัวเราไปในภพบบึงนะซึ่งจะเป็นที่พึ่งของเราต่อไปในอนาคตนะจ๊ะ เพราะบุญต้นนั้นจึงจะสู้กับบาปได้ขจัดบาปได้ล้างบาปได้ขจัดมลทินของใจได้นะจ๊ะบุญนี่จึงสำคัญมากต้องสั่งสมมาไว้เรายังต้องเกิดอีกหลายชาติแล้แต่ละชาตินี่ก็คล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ว่ามันควรจะดีไปกว่านี้คือมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีเนะี่ยให้มันมากกว่านี้ เพื่อที่เราจะได้มุ่งเป้าในการสร้างบารมีกันอย่างเดียวไปสู่ที่สุดแห่งธรรมซึ่งเป็นจุดหมายที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากเราจะต้องไปถึงตรงนั้นให้ได้แต่ที่จะไปถึงตรงนั้นนะแค่อธิษฐานและอ้อนวอนอย่างเดียวโดยไม่ประกอบเหตุด้วยการสร้างบารมีน้ะมันไม่ได้มันต้องทำด้วยนะจ๊ะต้องทำกัน แล้วต่อจากนี้ไปเรานั่งให้ใจนิ่งสงบต่างคนต่างนั่งกันไปเยียบๆในลุกนะ